โลกของเรามีผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลืออยู่จริงหรือไม่ มีความเห็นจากผู้คนจำนวนมากที่เชื่อว่า โลกของเราเป็นสถานที่พิเศษ และมนุษย์ก็ได้รับสิทธิพิเศษ ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องวิวัฒนาการและปกป้องมนุษย์จากภัยอันตรายที่มาจากนอกโลก ในประวัติศาสตร์ของโลกย้อนหลังไปตั้งแต่ในยุคไดโนเสาร์ยังครองโลกเมื่อหลายล้านปีก่อน มนุษย์ยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลก ในยุคนั้นไดโนเสาร์ต้องเผชิญกับภัยพิบัติมากมายที่มาจากทั้งในและนอกโลก เช่นภูเขาไฟ แผ่นดินไหว ภัยที่มาจากนอกโลกอย่างอุกกาบาตและดาวเคราะห์น้อย ภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้นถี่และบ่อยครั้ง จนในที่สุดสัตว์ยักษ์ที่เคยครองโลกอยู่อย่างยาวนานก็สูญพันธุ์ไป เปิดทางให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างมนุษย์ขึ้นมาครองโลกแทน นับตั้งแต่มนุษย์ขึ้นมาเป็นผู้นำอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารแล้ว เหตุการณ์ที่เป็นภัยพิบัติโลกก็เกิดขึ้นน้อยลงอย่างผิดสังเกตหรือแทบจะไม่เกิดเลย ไม่มีใครรู้เหตุผลว่าทำไม จนมีผู้ตั้งข้อสมมติฐานว่า มนุษย์และโลกของเราอาจได้รับการปกป้องจากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาสูงส่งจากต่างดาว เคยมีเหตุการณ์ที่ดาวเคราะห์น้อยและอุกกาบาตโคจรเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ก็เหมือนว่ามีพลังลึกลับบางอย่าง ที่หันเหวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยเหล่านั้นออกไป หรืออุกกาบาตที่พุ่งตรงมายังโลกก็เกิดระเบิดขึ้นกลางอากาศ ก่อนที่มันจะสัมผัสกับพื้นโลก จนอาจเป็นอันตรายใหญ่หลวงต่อโลก และทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ มีเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์โลกที่ผู้คนน้อยคนนักที่จะรู้ว่าเคยเกิดเหตุการณ์นี้ที่ทำให้มนุษย์เฉียดจะสูญพันธุ์แล้วหลายครั้ง ดังเช่นเหตุการณ์นี้ เมื่อปี 1908 ชาวเมืองเอเว่นที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนภูเขาทางตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลสาบไบคาน ทะเลสาบซึ่งได้ชื่อว่ามีความลึกลับ มีการพบเห็น UFO อยู่บ่อยครั้งเหนือทะเลสาบแห่งนี้ ในขณะนั้นชาวบ้านสังเกตเห็นแสงสีฟ้าสดใส ราวกับดวงอาทิตย์ เคลื่อนที่ข้ามขอบฟ้า ต่อมาก็มีเสียงดังขึ้น เสียงคล้ายกับปืนใหญ่ ผู้เห็นเหตุการณ์รายงานว่า แหล่งที่มาของเสียงมาทางทิศตะวันออกไปทางทิศเหนือ เสียงดังมาก พร้อมกับคลื่นกระแทก และบ้านเรือนสั่นสะเทือน เกิดแผ่นดินไหว พยานส่วนใหญ่รายงานว่า ไม่เห็นเมฆรูปเห็ด แต่เหมือนเกิดการระเบิดรุนแรง สถานีตรวจจับแผ่นดินไหวทั่วโลกตรวจพบคลื่นอากาศจากการระเบิดทั่วยูเรเซีย เยอรมัน เดนมาร์ก โครเอเชีย สหราชอาณาจักร ไกลที่สุดถึงกรุงจาการ์ตา และกรุงวอชิงตันดีซี ส่งผลให้วัดคลื่นกระแทกได้ 5.0 ริกเตอร์ โซเวียตรัสเซียในขณะนั้นไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องนี้ทันที เนื่องจากพื้นที่ตุงกุสคาเป็นพื้นที่กันดารและห่างไกลมาก แต่เชื่อว่าหากมีการเข้ามาศึกษาในเรื่องนี้ เอกสารการศึกษาก็อาจจะสูญหายไป เพราะยุคนั้นรัสเซียเข้าสู่ยุคของความยุ่งเหยิงพอดี มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้น มีการปฏิวัติรัสเซีย สงครามการเมือง มีการก่อตั้งสหภาพโซเวียต ทำให้การศึกษาเรื่องระเบิดที่เกิดขึ้นนี้ ขาดหายไปนับ10 ปี ต่อมามีทฤษฎีต่างๆที่นักวิทยาศาสตร์ พยายามค้นหาความลับของการระเบิดครั้งนี้ ในปี 1927 โซเวียตเริ่มต้นสำรวจเหตุการณ์ตุงกุสคา ตามรายงานปรากฏว่าเป็นการปะทะของอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์สังเกตพบเห็นในช่วงประวัติศาสตร์ มีการตั้งสมมติฐานว่าแรงระเบิดอาจมาจากแสงเลเซอร์ยิงอุกกาบาต ซึ่งนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า มันอาจจะเป็นดาวหางหรือดาวเคราะห์ที่ถูกยิงด้วยแสงเลเซอร์ จากดวงดาวหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง วิศวกรด้านอาวุธโซเวียตกล่าวว่า อาจเป็นได้แรงระเบิดอาจเกิดจากการที่ยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวที่ขับเคลื่อนโดยพลังปรมาณู ขณะบินทำการสำรวจโลกอาจเกิดระเบิดขึ้นโดยอุบัติเหตุ ในปีค.ศ. 1930 ลูเบอร์ แคซักส์ นักดาราศาสตร์ วิจัยพบว่าน่าจะเป็นดาวหางขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบจากชั้นบรรยากาศของโลก สมมติฐานนี้ได้รับการสนับสนุนและเป็นที่ยอมรับในหมู่นักวิจัยโซเวียตจนถึงปี 1960 ต่อมาในปี 1960 นักวิทยาศาสตร์สหภาพโซเวียต ค้นพบโมเลกุลซิลิเกตและหินแม่เหล็ก แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าต้นไม้ที่ถูกโค่นล้มกว่า 80 ล้านตันในอาณาเขต 2,000 ตารางกิโลเมตร เกิดขึ้นได้อย่างไร การวิเคราะห์ทางเคมีฟิสิกส์บริเวณที่ทำการสำรวจพบว่า หินแม่เหล็กอาจมาจากอุกกาบาต จึงนำไปสู่ข้อสรุปว่า การระเบิดมีแหล่งกำเนิดมาจากนอกโลก ความเข้มข้นของหินและดินในภูมิภาคที่เกิดเหตุ มีความสอดคล้องกับการกระจายของเศษสะเก็ดดาวระเบิดบนอากาศ การตรวจสอบพบว่าชั้นดินไม่สอดคล้องกับชั้นดินที่อยู่ใกล้เคียง สัดส่วนที่ผิดปกติอาจเป็นผลมาจากเศษซากจากยานต่างดาว ในปี 1961 สหภาพโซเวียตทดลองยิงระเบิดนิวเคลียร์ที่ชื่อซาบอมบา เกิดการระเบิดถึง 50 เมกะตัน เป็นอาวุธนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา ซึ่งเทียบเท่าได้กับระเบิดเหตุการณ์ตุงกุสคา แต่ในสมัยนั้นยังไม่มีใครคิดค้นระเบิดนิวเคลียร์ ในปี 1983 นักดาราศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าอาจจะเป็นดาวหาง เดินทางผ่านบรรยากาศตามแนวโคจรและสลายขณะที่จะถึงผิวโลก ในปี 1990 จูเซปเป้ ลองโก นักฟิสิกส์แห่งมหาวิทยาลัยโบโลญาตรวจดูต้นไม้ในพื้นที่ได้รับผลกระทบ พบอนุภาคที่ติดอยู่ในช่วงเหตุการณ์ตุงกุสคาว่า มีวัสดุระดับสูงที่พบอยู่ในดาวเคราะห์น้อยที่เป็นหิน ในปี 2009 การศึกษาค้นคว้าเหตุระเบิดนี้ก็ยังไม่สิ้นสุด แคลรี่ แอตเอล ยืนยันว่า ผลกระทบปรากฏการณ์ตุงกุสคาเกิดจากดาวหางที่มีไอน้ำจำนวนมากในชั้นบรรยากาศ เนื่องจากการระเบิดไม่มีเมฆเกิดขึ้น ในปี 2010 นักดาราศาสตร์ ร่วมกับสถานีวิจัยนิวเคลียร์พบว่ามีก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่กระทบกระเทือนต่อดิน จึงสรุปว่าดาวหางน่าจะเป็นสาเหตุของการระเบิดครั้งนี้ ในปี 2014 องค์การสหประชาชาติและองค์การนาซาประกาศให้วันที่ 30 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันอุกกาบาตโลก เพื่อให้มนุษย์ตระหนักถึงภัยจากอุกกาบาตที่อาจหลุดวงโคจรเข้ามาโจมตีโลกได้ทุกเวลา นักวิจัย UFO เสนอว่าเหตุการณ์ตุงกุสคาถูกปกปิดเป็นความลับสุดยอด ผลการศึกษาที่นักวิจัยเคยค้นมาก่อน ที่บอกว่าอาจจะเกิดจากอาวุธนิวเคลียร์ก็ไม่น่าจะใช่ ดาวหาง ดาวเคราะห์น้อยก็ไม่ใช่ อุกกาบาตก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ที่น่าจะใช่มากที่สุดคือ มนุษย์ต่างดาวยิงอุกกาบาตเพื่อช่วยโลกของเรา และความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มนุษย์ต่างดาวต่อสู้กันเอง หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากหลุมดำหรือประตูมิติ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ